สวัสดีในช่วงบ่ายๆค่ะ ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ทุกคน ตอนนี้ปิ่นอยู่แถวแถวปตท.บ้านพรนะคะ ทุกคน ทุกคนตามปิ่นมาค่ะ แล้วก็เจอไฟแดงตรงเนี้ย ปิ่นจะทำการเลี้ยวซ้าย ปิ่นจะไปไหนเอ่ย ทุกคน ปิ่นจะไปไหน เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ เลี้ยวซ้ายตามปิ่นมาค่ะ ปิ่นจะพาทุกคนไปไหนคะวันนี้แต่ก่อนอื่นที่ปิ่นจะเฉลยอ่ะ ปิ่นจะถามทุกคนว่าทุกคนเคยดูคลิปอ๋อที่ปิ่นไปไหว้ศาลหลักเมืองทั้งสี่แห่งของภูเก็ตหรือยังคะ ถ้าเกิดยังไม่ดูอ่ะ อยากให้ทุกคนเอ่อรบกวนไปดูกันนะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นนะคะในหนึ่งวันอ่ะ ปิ่นไปไหว้ศาลหลักเมืองของภูเก็ตอ่ะทั้งสี่แห่งใช่ไหม เพราะว่าเขาว่ากันว่าค่ะที่ปิ่นฟังมาคือว่าถ้าเราคิดจะไหว้ศาลหลักเมืองในภูเก็ตอ่ะซึ่งมีทั้งสี่แห่งใช่ไหมที่อื่นจังหวัดอื่นนะคะมีแค่ที่เดียว ที่ภูเก็ตอ่ะมีสี่แห่งเขาบอกว่าถ้าคิดจะไหว้เนี่ยให้ไหว้ให้เสร็จภายในหนึ่งวันค่ะสี่แห่งหลังจากนั้นน่ะนานมาแล้วค่ะปิ่นก็ได้ยินเสียงเล่าลือเล่าอ้างกล่าวขานกันหนาหูมากเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาสันนิษฐานกันว่าภูเก็ตอ่ะมีศาลหลักเมืองถึงห้าแห่งด้วยกันทุกคนจริงหรือไม่จริงปิ่นก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าประวัติศาสตร์ที่อ่าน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 มามันไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนนะคะเพียงแต่ว่าเป็นอะไรที่ล่ำลือกันเฉยๆแล้วเสร็จทีนี้นี่ค่ะที่มาของการตามหาศาลหลักเมืองแห่งที่ห้าของภูเก็ตปิ่นเดี๋ยวปิ่นจะปักลิงก์ไว้นะว่าอยู่ตรงไหนอะค่ะแต่ว่าทุกคนก็คงดูคร่าวๆแล้วใช่ไหมจากที่ว่าปิ่นขับรถมาค่ะนี่ค่ะทุกคนข้างหน้าเห็นไหมมีรถจอดอะแสดงว่าเราถึงแล้วทุกคนที่นี่คือที่ไหนเอ่ยเขาเรียกว่าอะไรทุกคนนี่นี่นี่ปิ่นมาหยุดอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนั้นนะคะเห็นไหมหลังคาสีแดงๆน่ะมันคือโรงงานซีอิ๊วนะทุกคนนะแล้วที่นี่คือนี่ไงคะศาลแม่นางกลางแต่ก็อ๋อเขียนไว้ว่าเป็นศาลแม่นางกลางแต่เขาก็เล่าลือกันว่าเอ่อถือว่าที่เนี่ยเป็นหนึ่งในศาลหลักเมืองแห่งที่ห้าของภูเก็ตนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนตั้งแต่ต้นคลิปอะที่ปิ่นเดินทางอะทุกคนจะเห็นว่าทางมันไม่ได้เปลี่ยวอะไรมากเลยแล้วก็มาง่ายมากปักหมุดไว้แล้วก็มาตามเขาค่ะทุกคนป่ะป่ะป่ะมันคือสิ่งที่ปิ่นเคยมาเป็นครั้งแรกแล้วก่อนมาปิ่นนึกว่าเราจะต้องเดินแบบว่าในป่ายางที่น่ากลัววังเวงอะไรอย่างเงี้ยนะสรุปสุดท้ายมาถึงบรรยากาศดีมากร่มรื่นน่าอยู่ค่ะไม่น่ากลัวไม่มีความน่ากลัววังเวงอะไรใดๆทั้งสิ้นทุกคนแล้วก็เดินได้อย่างสบายใจเหมือนเราเข้ามาสู่ดินแดนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่า ปิ่นเป็นคนเชียงใหม่ปิ่นไม่เคยเห็นอันนี้ทุกคนทุกคนดูดิ แล้วทำไมเขาถึงคว่ำไว้อะทำไมไม่ให้ยางมันหยดลงอะทำไมคว่ำไว้แบบนี้อะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เหตุผลคืออะไรอะเนาะปิ่นก็ไม่รู้อะเพราะว่าภาพจำของปิ่นทั้งชีวิตอะเห็นแต่ต้นลำไยมะม่วงบ้านปิ่นมีแต่ลำไยมะม่วงแต่ว่ากรีดยางบ้านปิ่นไม่มีเห็นไหมปิ่นก็สนใจเนี่ยทำไมเขาไม่หงายมันขึ้นนะคะให้น้ำยางมันหยดอะหรือเขาจะหงายตอนไหนอะเวลานี้เขาคว่ำลงเหรอมันคว่ำลงทุกต้นเลยนะทุกคนนะแล้วบรรยากาศดีมากทุกคนบรรยากาศดีสุดๆแล้วแบบว่าไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยแล้วก็เดินมาถึงแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคนหินก้อนใหญ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาทุกคนทุกคนตามปิ่นมาตามปิ่นมาที่นี่ก็คือศาลเจ้าแม่นางกลางใช่ไหม พิกัดก็คืออยู่บ้านยาค่ะตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตว่ากันว่าตั้งอยู่มายาวนานแล้วค่ะซึ่งสืบความได้ว่าอยู่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองค่ะศาลเจ้าแม่นางกลางเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเพิ่งรู้จักนะปิ่นก็เหมือนกันค่ะทางเข้ามายังสถานที่แห่งนี้เนี่ยเราจะต้องเดินผ่านป่ายางใช่ไหมที่ทุกคนเดินตามปิ่นมาค่ะ แล้วก็ว่ากันว่านะ นอกจากศาลหลักเมืองทั้งสี่แล้วเนี่ย ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ต้องมากราบไหว้ขอพรนะเพราะเป็นอีกหนึ่งหญิงกล้าค่ะที่ช่วยกอบกู้เมืองภูเก็ตบางก็เชื่อว่าที่นี่คือศาลหลักเมืองแหล่งที่ห้าของภูเก็ตนะ คนในพื้นที่ที่ปิ่นฟังมานะคะก็เล่ากันว่าเจ้าแม่นางกลางอะค่ะเป็นสาวอิสลามค่ะที่สวยมากค่ะมีคนมาสู่ขอหลายคนค่ะแต่ท่านไม่ยอมแต่งงานแล้วก็ขออธิษฐานให้ตัวเองอ่ะกลายเป็นหิน ทุกคนแล้วก็ใต้ก้อนหินน่ะ ว่ากันว่าอีกนะมีสมบัติของแม่นางกลางค่ะที่ได้ฝังไว้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ท่านน่ะก็เป็นที่รู้จักคนของคนบ้านยาด้วยนะเวลามีเรื่องไม่สบายใจอะค่ะก็จะเข้ามาขอให้ท่านช่วยแล้วก็จะบนบานศาลกล่าวด้วยมะพร้าวอ่อนข้าวตอกหรือว่าข้าวต้มขาวปลาเค็มแล้วทั้งหมดที่ปิ่นกล่าวมานี่นะไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปแน่ชัดเลยทุกคนมันมันไม่มีหลักฐานอะไรที่แบบว่าเป็นเป็นเป็นชิ้นเป็นอันน่ะมันเหมือนกับว่าเป็นที่พูดกันต่อต่อต่อมาเฉยๆแต่ว่าเมื่อปิ่นมาถึงที่นี่แล้วอ่ะก็ให้ความรู้สึกแบบมันร่มเย็นอะค่ะสบายใจ แล้วก็ถ้าใครผ่านมานะ แถวนี้นะ ก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรกันนะ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ปิ่นฟังมานะ จากการเล่าสู่กันฟังอะค่ะ ว่ากันว่าเจ้าแม่นางกลางอะค่ะ จะดีใจทุกครั้งเลยที่มีลูกหลานมาเยี่ยมท่านค่ะ เพราะว่าท่านอะก็อยู่แบบคล้ายๆแบบโดดเดี่ยวใช่ไหม แล้วก็เมื่อก่อนอะก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักท่านอะไรมากมาย แล้วทุกคนรู้สึกไหมว่าตอนที่ปิ่นเดินเข้ามาแรกๆอะ ปิ่นรู้สึกว่าเป็นสถานที่ เอ่อ เดินเข้ามาแล้วมัน มันมีความสงบร่มรื่น ไม่มีความวังเวงน่ากลัวอยู่แล้วสบายใจ เดินเที่ยวเล่นชมนกชมไม้เหมือนแบบสบายใจมากอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะมาจากการที่เจ้าแม่นางกลางอะค่ะ ก็คือดีใจทุกครั้งที่ลูกหลานเดินเข้ามากราบไหว้ท่าน ท่านก็จะได้ไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ปิ่นคิดไปเองนะ เชื่อมโยงกันไปเองอะค่ะทุกคน เพราะว่าจริงๆนะ จากที่เราแบบว่าจอดรถแล้วเราเดินเข้ามา มันเหมือนกับ มัน มันได้รับความสบายใจ ร่มรื่น ร่มเย็น แล้วก็เดินแบบว่าเหมือนบ้านตัวเอง เหมือนอะไรเลยอะทุกคน มันไม่เหมือนแบบ เออ แบบน่ากลัว แล้วก็แบบหวิวหวิว มันไม่มีเลยทุกคน มันมีแต่ความแบบ เออ เดินเล่น แล้วก็มีโต๊ะให้นั่ง ก็อยากจะนั่งเล่น อะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่นี่นี่ ทุกคน แล้วปิ่นจะบอกว่าต้นตะเคียนอะ มีถึงสามต้นด้วยกันทุกคน ทุกคนเห็นไหม ที่ปิ่นให้ดูอะ มีสามต้นนะทุกคน อันเนี้ยเป็นต้นที่สอง ทุกคนดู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  ดูขึ้นไป แล้วถ้าพูดถึงต้นตะเคียนอ่ะ มันจะมีความน่ากลัวอยู่เป็นในๆใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่ใช่ ต้นตะเคียนทั้งสามต้นอ่ะ มีความรู้สึกแบบมันร่มเย็นทุกคน แล้วก็แบบ เออ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอ่ะ ที่มัน มันน่ากลัว คือมาแล้วก็อยากมาอีก เออ อันนี้ตะเคียนเงิน ทุกคนดูค่ะ มันไม่มีความขนลุกอะไรกับปิ่นเลยนะ ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าชิลมากค่ะ เนี่ยเห็นไหม ทุกคนดูค่ะ ดูดูดู ดูข้างบนของต้นตะเคียน มันมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ความสงบ ความอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบเจ้าของที่เขาต้อนรับเราอ่ะ เออ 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 ทุกคนดูดูดู ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นที่สอง ต้นที่สาม ต้นตะปิ่นอยู่ท่ามกลางของต้นตะเคียนทั้งสามต้นนะทุกคน แต่ลมพัดเย็นสบาย นี่นี่นี่ แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากทุกคน ตรงนู้นก็เป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็สะอาดสะอ้านมาก แล้วปิ่นจะบอกว่า ป้ายทุกป้ายอะค่ะที่เขาตั้งไว้ตรงจุดอะที่เรากราบไหว้อะจะบอกว่าไม่ให้เอาของไหว้วางไว้ เพราะเดี๋ยวมดมันจะขึ้น เพราะว่าที่นี่ไม่มีคนดูแลอย่างนี้ใช่ไหม แต่ปิ่นคาดว่าค่ะ คนที่มากราบไหว้ขอพรนะคะจากเจ้าแม่นางกลางอะน่าจะประสบความสำเร็จอย่างใดก็อย่างหนึ่งเหตุผลก็คือนี่ปิ่นเห็นการก่อสร้าง คือหมายถึงอาจจะมาขอพรจากเจ้าแม่ แล้วก็ได้สิ่งนั้น แล้วก็กลับมาแบบว่าเออ มาบูรณะอะไรของของศาลของเจ้าแม่ให้แบบดูน่าอยู่สะอาดสะอ้านขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ ทุกคนจะบอกว่าไม่มีใครเฝ้าศาลนะ แต่สะอาดจริงๆค่ะ มันเหมือนกับว่าเจ้าแม่นางกลางท่านรักความสะอาดอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่มีฝุ่นเลยค่ะ ทุกคนดูดิไม่มีฝุ่นนะ โอ้เป็นเป็นไปได้ยังไงอะทุกคนดูดิจริงๆอะอยู่ในนี้มันน่าจะมีลมพัดลมอะไรเข้ามาฝุ่นปลิวใบไม้มานู่นนี่นั่นแต่ที่นี่สะอาดกิ๊บนั่งได้อย่างสะอาดเลยทุกคนนั่งได้อย่างสนิทใจเลย ทุกคนแล้วดูบรรยากาศค่ะ สถานที่ที่แม่นางกลางของเราอยู่ใช่ไหมโอ้ร่มเย็นเป็นสุข อ๋อแล้วก็อีกเรื่องค่ะที่ปิ่นได้ยินมานะว่าสมัยก่อนอ่ะมีต้นตะเคียนทองแค่ต้นเดียวค่ะแล้วเกิดฟ้าผ่าต้นตะเคียนค่ะแล้วทำให้ต้นตะเคียนอีกสองต้นอ่ะ เกิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้ปลูกค่ะทุกคน แล้วปิ่นจะบอกว่าทีเด็ดที่นี่คือนี่ไง มีคนมาจับเลขค่ะปิ่นก็จะจับเลขให้ทุกคนดูด้วยนะเลขที่ได้คือเลขหนึ่งต้องจับสามครั้งค่ะเลขที่ได้อันดับต่อไปคือเลขสองค่ะมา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 อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไงเป็นยังไง อีกครั้งหนึ่งคือเมื่อกี้หนึ่งสองแล้วใช่ไหม หนึ่งสองหนึ่งทุกคนแล้วเดี๋ยวปิ่นจะบ้วยถามว่าเจ้าแม่คะมันจะถูกไหม เดี๋ยวปิ่นบ้วยถามก่อนนะนี่นี่นี่เราจับมาแล้วเราได้หนึ่งสองหนึ่งใช่ไหมแล้วก็บ้วยถามว่ามันจะถูกไหมมันจะถูกไหมอ้าวควบไงเจ้าแม่บอกถูกค่ะทุกคนถ้าใครผ่านมาดูคลิปนี้นะตามปิ่นนะหนึ่งสองหนึ่งงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดแล้วปิ่นจะกลับแล้วค่ะทุกคนปิ่นจะบอกว่าถ้าใครมีโอกาสแวะมานะ แวะมาหาเจ้าแม่มากราบไหว้สักการะมาเยี่ยมเยียนท่านนะคะโอเคบ๊ายบาย